สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะทำการสรุปเนื้อเรื่อง Hotline Miami นะครับ ซึ่งอาจจะมีแฟนๆเกมหลายท่านที่ได้เล่นเกม Hotline Miami จบไปแล้ว แต่ อาจจะยังไม่ได้เข้าใจถึงเนื้อเรื่อง ของเกมนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการสรุป เนื้อเรื่องและเหตุการณ์ใน Hotline Miami ทั้งภาคหนึ่งและภาคสองนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาทำการแนะนำตัวละครหลักในเกมกันนะครับ ตัวแรกมาที่แจ็คเก็ตนะครับ เป็นตัวเอกของเรา เป็นบุรุษไร้ชื่อนะครับ แต่แฟนๆเกมเนี่ยตั้งชื่อให้เขาตามเสื้อแจ็คเก็ตที่สวมใส่นะครับ ตัวเอกจากเกมภาคแรกและ เป็นอดีตทหารผ่านศึกผู้ฝักใฝ่ในความรุนแรงนะครับ ซึ่งแจ็คเก็ตเนี่ยน่าจะสวมหน้ากากที่ มีชื่อเขียนว่าริชาร์ดนะครับ ผมผมไม่มั่นใจนะว่าแจ็คเก็ตกับริชาร์ดนี่เป็นคนเดียวกัน แต่ในนี้มีเขียนไว้ว่าริชาร์ดเป็นชายลึกลับสวมหน้ากากไก่โต้งนะครับ ผู้ที่ตัดสินความเป็นความตายของตัวละครในจักรวาลเกมนะครับ เบลียนนายหนวดเฟิร์มผู้หมวดแห่งหน่วย Ghost Wolf ที่ทำภารกิจในฮาวาย หัวหน้าหน่วยของแจ็คเก็ตนะครับ ต่อมาคือ ลิกเตอร์เบิร์ด ผู้ที่ถูกบังคับให้เชื่อฟังคำสั่งของ ห้าสิบ Blessing องค์กรระดับชาติที่อยู่เบื้องหลังการสังหารมาเฟียรัสเซีย อาศัยอยู่กับแม่สองคนนะครับ ต่อมาคือเกิร์ลเฟรนด์นะผู้หญิงที่ถูกแจ็คเก็ตช่วยเหลือในเกมภาคแรกนะครับ และคบหากันเป็นแฟนในภายหลังนะครับ The Fan กลุ่มผู้คลั่งไคล้ประกอบไปด้วยโทนี่ หน้ากากเสือ โคเล หน้ากากม้าลาย มาร์ค หน้ากากหมี อเล็ก และแอช เดวิด หน้ากากหงส์ เป็นกลุ่มคนที่บูชาวีรกรรมของแจ็คเก็ตและอยากเจริญรอยตามนะ ต่อมาคือเดอะซัน ลูกชายของรองหัวหน้ามาเฟียในเกมภาคแรก เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผู้เล่นควบคุมได้ในภาคสอง The Father บอสสุดท้ายในภาคแรก พ่อของ The Son The Boss ชื่อจริงคือไอแวน เลเบเดฟ หัวหน้ามาเฟียผู้ที่ถูกแจ็คเก็ตปิดชีวิตทิ้งในเกมภาคแรก ต่อมาคือ The Henchman ลูกสมุนระดับล่างของมาเฟียรัสเซียที่อยากจะลาออก เจค ชายร่างอ้วน ชั้นแรงงานที่คอยทำงานเป็นริ้วล้อให้กับ ห้าสิบ Blessing แมนนี่ พลาโด ตำรวจเลือดร้อนแห่งไมอามี่ที่มักยิงก่อนถามทีหลังเสมอ แอแวนไรท์ นักเขียนและนักข่าวที่พยายามเขียนหนังสือ รวมข้อมูลการฆาตกรรมต่อเนื่องในไมอามี่ในช่วงปีที่ผ่านมา องค์กร ห้าสิบ Blessing องค์กรผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เกือบทั้งหมดภายในเกม เป็นเครือข่ายของคนรักชาติที่ต้องการกอบกู้ศักดิ์ศรีของคนอเมริกาคืนมาจากคนต่างชาติที่ลุกรานเข้ามา โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการแนะนำตัวละครหลักๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการเริ่มตอนที่หนึ่งนะครับ โดยตอนที่หนึ่งมีชื่อว่า จุดเริ่มต้นและการล่า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ความขัดแย้งในฮาวาย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า สหรัฐอเมริกามีเหตุก่อสงครามกับสหภาพโซเวียต ที่ยืดเยื้อมาจากความขัดแย้งมากมาย การรบเกิดขึ้นที่เกาะฮาวาย โดยมีหน่วย Ghost Wolf เข้าโจมตีฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซีย ซึ่งหน่วย Ghost Wolf มีชายหนวดเฟิ้มเบลียนเป็นผู้หมวด มีสมาชิกหลักอีก สาม คนคือ บาร์เนส แดเนียล และแจ็คเก็ต การลอบโจมตีในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมประสบความสำเร็จ ก่อนที่จะมีการโจมตีครั้งใหญ่ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม และโรงไฟฟ้าที่ถูกยึดในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ซึ่งเหล่าเดอะแฟนก็เป็นหนึ่งในทหารผ่านศึกที่เข้าร่วมรบในเกาะฮาวายแห่งนี้เช่นกัน ก่อนทำภารกิจเบียนได้พบกับไอแวนที่มาทำข่าวเกี่ยวกับการรบที่เกาะฮาวายเช่นกัน พร้อมกับขอถ่ายรูปเขากับแจ็คเก็ต ซึ่งเบียนก็ตกลงพร้อมกับบอกว่าอย่าลืมล้างรูปถ่ายและส่งมาให้เขาเป็นที่ระลึกด้วย การปฏิบัติเข้ายึดแหล่งกบดานของทหารโซเวียตประสบความสำเร็จ ทำให้ผู้การของหน่วย Ghost Wolf ดีใจมาก และมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายพล ซึ่งเขาก็ฉลองโดยการเมาจนหัวราน้ำ และก่อนหน้าการปฏิบัติการในวันสุดท้าย เขาก็ได้ปรากฏตัวพร้อมกับสวมหน้ากากที่ถลกมาจากหนังหัวของเสือดำ พร้อมกับสัญลักษณ์ประหลาดบางอย่างที่สลักอยู่ตรงหน้าผาก ซึ่งตรงนี้ผมขอเดาว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของ ห้าสิบ Benzing นะครับผม เพราะว่ามีความคล้ายคลึงกันนะ โดยในปฏิบัติการครั้งสุดท้ายที่โรงงานไฟฟ้า จากการนำของเบรียน จนทำให้นายพลของรัสเซียฆ่าตัวตายและกดปุ่มระเบิดโรงงานไฟฟ้าทิ้ง แต่พวกเขาก็ถูกกับดักระเบิดในระหว่างหลบหนี เป็นผลให้บาเนตเสียชีวิตทันที ส่วนแจ็คเก็ตได้รับบาดเจ็บสาหัส เบียนได้พาร่างของแจ็คเก็ตออกมาได้ทันเวลา ก่อนที่จะส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับไปรักษาตัว พร้อมกับมอบรูปถ่ายที่อีแวนถ่ายไว้ให้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าใครคือคนที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ และประโยคที่เขาจำได้แม่นจากปากของผู้หมวดคนสำคัญก็คือ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง หนึ่งเก้าแปดหก การระเบิดที่ซานฟรานซิสโก วันที่ สาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เบียนได้คุยกับแจ็คเก็ตทางโทรศัพท์ถามสารทุกข์สุขดิบพร้อมกับพูดถึงรูปที่ของทั้งสองคนถ่ายคู่กันในฮาวาย ว่าให้ส่งมาให้เขาที แต่การสนทนายังไม่จบทันลงดี เบียนก็เห็นว่ามีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นด้านนอก จึงพักสายออกไปดู และนั่นก็เป็นการโทรครั้งสุดท้ายระหว่างเขาสองคน เพราะระเบิดนิวเคลียร์ที่ยิงโดยรัสเซียได้ลงมายังเมืองซานฟรานซิสโก ลบทั้งคนทั้งเมืองหายไปจากแผนที่โลกภายในเวลาเพียงอึดใจ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้อเมริกาและโซเวียตต้องเซ็นสัญญาสงบศึกเพื่อไม่ให้มีผู้เสียชีวิตมากเกินไปกว่านี้ และหลังจากนั้นชาวรัสเซียก็ได้หลั่งไหลเข้าสู่อเมริกาเป็นจำนวนมาก ตั้งถิ่นฐานและขยายอำนาจกลายเป็นแก๊งมาเฟียควบคุมเมืองในหลายพื้นที่ ทำธุรกิจผิดกฎหมายหลายอย่างโดยเฉพาะในไมอามี่ สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนอเมริกาเป็นอย่างมาก จนทำให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งจัดตั้งองค์กร ฟิฟตี้ Blessing ขึ้นมา เพื่อแสดงออกถึงความรักชาติและไม่ยอมอ่อนข้อต่อชาวรัสเซียให้มาข่มเหงได้ง่ายๆอีกต่อไป แจ็คเก็ตป่วยเป็นโรค พี ที เอส ดี หรือความกระเทือนจิตใจจากเหตุการณ์รุนแรง และเห็นภาพหลอนของเบรียน ผู้หมวดของเขาไปทั่ว พร้อมกับประโยคที่เขาจำได้ไม่ลืม เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง หนึ่งเก้าแปดเก้า ปีแห่งการสังหาร ฟิฟตี้ Blessing ได้เริ่มดำเนินการอย่างเป็นเรื่องราวในปีนี้ ด้วยการใช้เครือข่ายสังเกตการณ์ที่วางอยู่ทั่วเมืองไมอามี่ จับตาดูพวกมาเฟียรัสเซียที่ครองอำนาจอยู่ทั่วเมือง โดยผู้ที่เริ่มดำเนินงานให้กับ ฟิฟตี้ Blessing ก็คือ ริชเตอร์เบิร์ก ชายฉกรรจ์ผู้ที่ต้องดูแลแม่โรซาที่ป่วยเป็นโรคที่ไม่รู้จัก แม้จะมีความสุขดี แต่ความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ดีกว่าที่เคยนัก จนกระทั่งในเดือนมีนาคม ริกเตอร์เริ่มได้โทรศัพท์ที่มีข้อความขอให้เขาทำเรื่องแปลกๆ เช่นส่งข้อความรหัสไปยังเบอร์ต่างๆ หรือวาดสัญลักษณ์แปลกๆ เป็นรูปวงกลมที่มีขีดตรงกลาง ที่เหมือนกับบนหน้ากากเสือดำของผู้การหน่วย Ghost Wolf แต่เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะทำ จนกระทั่งเขาและแม่ถูกข่มขู่จากบุคคลลึกลับ ในวันที่ สอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รถของเขาถูกเผาทำลาย และก็ยังมีโทรศัพท์ลึกลับโทรมาฝากข้อความไว้ คราวนี้มีการข่มขู่ถึงแม่ของเขา แม้ว่าแม่ของเขาจะไม่เป็นอะไร แต่นั่นก็ทำให้เขากลัวจนเสียขวัญ และตัดสินใจที่ทำตามคำสั่งของข้อความเสียงที่ส่งมาหาเขา นั่นก็คือการสังหารหมู่เหล่ามาเฟียชุดขาวจากรัสเซียในบาร์ลิกเตอร์ สวมหน้ากากหนูและสาดกระสุนไม่ยั้ง เมื่อกลับมาบ้านเขาก็พบว่าแม่ของเขาพยายามฝืนตัวเองลงมาหาอะไรกิน แม้จะเป็นห่วง แต่เขาก็โล่งใจว่าหลังจากนี้คงไม่มีอะไรมากวนใจเขาอีก แต่แท้ที่จริงแล้วนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ผู้ที่ถูกเลือกอีกคน ฟิฟตี้ Blessing ไม่ได้เลือกแค่ลิกเตอร์เท่านั้นที่ต้องทำงานนี้ให้กับพวกเขา วันที่ สาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สามปีหลังการระเบิดในซานฟรานซิสโก ข้อความเสียงลึกลับได้ถูกส่งมาหาแจ็คเก็ต สมาชิกที่ยังเหลือรอดอยู่ของ Ghost Wolf โดยข้อความแจ้งว่ามีคุกกี้ที่เขาสั่งไว้ส่งมาแล้วหน้าประตูบ้าน แต่เมื่อเปิดมาเขาก็พบกับหน้ากากไก่โต้ง และจดหมายที่ระบุที่อยู่แห่งหนึ่งให้เขาไปเอากระเป๋าที่อยู่ที่นั่นมา พร้อมกับกำชับว่างานนี้ห้ามพลาด พวกเราจับตาดูคุณอยู่ ซึ่งที่แห่งนั้นมีการป้องกันโดยมาเฟียรัสเซียอยู่แล้ว หลังจากการฆ่าที่ทำให้เขารู้สึกสะใจ เขาก็รีบนำกระเป๋าไปส่งยังที่หมาย แต่ก็ถูกคนจรจัดขัดขวาง ซึ่งแจ็คเก็ตก็จัดการฆ่าเขาไปอย่างไม่ยาก แต่ในครั้งนี้ต่างออกไปตรงที่มันทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้จนอยากจะอาเจียนออกมา และหลังจากที่เสร็จภารกิจวันต่อมา ฟิฟตี้ Blessing ก็ส่งจดหมายข่าวสารมาให้กับเขา พร้อมกับข้อความเสียงแปลกๆ ให้เขาไปสังหารเหล่ามาเฟียเช่นเคย ด้านลิสเตอร์ที่สงสัยถึงความเชื่อมโยงของคำสั่งที่ส่งหาเขา เพราะเขาพบว่าสถานที่แห่งใหม่ที่ได้รับคำสั่งให้มากวาดล้างนั้นมีอาวุธสงครามแอบซ่อนอยู่ ซึ่งพวกมาเฟียโซเวียตนั้นใช้เพื่อทำธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆมากมาย แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรอื่น นอกจากเป็นห่วงแม่ของตนเอง ซึ่งการฆ่าก็ยังดำเนินการต่อไป และแจ็คเก็ตเองก็เจอคนที่ใส่หน้ากากรูปสัตว์เหมือนอย่างเขาในระหว่างการหลอกล่าสังหารเหล่ามาเฟีย และได้พบเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจับตัวมา แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างแจ็คเก็ตไม่ได้ฆ่าเธอและพาตัวเธอกลับมาที่บ้านแทน เหล่าผู้คลั่งชาติ เจค ชายชนชั้นแรงงานผู้คลั่งชาติ หลังจากที่ได้รับใบปลิวปลุกระดมของ ห้าสิบ Blessing เขาก็อยากมีส่วนร่วมทันที แน่นอนว่าเขาก็ได้รับโทรศัพท์ลึกลับจากองค์กรนี้เช่นกัน แม้เขาจะรู้สึกว่ามันแปลก แต่เขาก็ทำตามที่ข้อความเสียงนั้นสั่ง นั่นก็คือไปที่สถานีโทรทัศน์ สวมหน้ากากงู และฆ่าทุกคนในนั้น เหมือนอย่างที่แจ็คเก็ตและลิสเตอร์ทำ ท้ายที่สุด หลังจากที่ฆ่าเหล่ามาเฟียในชุดขาว และนายสถานีไปแล้ว เขาก็หยิบกระเป๋าเงินออกมาเพื่อเป็นค่าจ้าง และเอามันไปใช้จ่ายทำรอยสักใหม่ให้ตนเอง และประกาศกร้าวว่าไม่กลัวใครทั้งนั้น โดยเฉพาะพวกรัสเซียทั้งหลาย ชีวิตที่ถูกเติมเต็ม แม้การฆ่าของแจ็คเก็ตจะดำเนินต่อไป แต่ชีวิตของเขาก็ไม่โดดเดี่ยวเหมือนเดิม เพราะจากการดูแลกันและกันระหว่างเขาและสาวน้อยที่เขาช่วยเหลือมา ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ค้นพบว่าในระหว่างที่การทำตามคำสั่งที่ได้รับการมอบหมายมา ก็มีกลุ่มคนที่สวมหน้ากากสัตว์แบบเดียวกับเขา ออกตามฆ่าพวกมาเฟียรัสเซียอยู่ด้วยเช่นกัน แต่มักจะประสบชะตากรรมที่ไม่ค่อยสวยนัก เช่น ถูกทรมานหรือฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ตรงนี้นี่น่าจะแสดงให้เราเห็นแล้วนะครับว่าทุกคนที่ทำงานในองค์กร ห้าสิบ Blessing เนี่ยไม่ได้เก่งเหมือนแจ็คเก็ตนะครับ ผ่านไปหลายวันแจ็คเก็ตก็พบว่าข่าวสารหลายอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น มีการลงข่าวอย่างต่อเนื่องว่ากลุ่มมาเฟียรัสเซียถูกโจมตีและฆ่าอย่างโหดเหี้ยมในหลายพื้นที่ของไมอามี ตำรวจสงสัยว่าเป็นการกระทำของกลุ่มศาลเตี้ยที่โกรธแค้นพวกมาเฟีย และเขาก็เริ่มสังเกตเห็นภารโรงท่าทางน่าสงสัยในบ้านของเขา และในร้านอาหารที่เขาเข้าไปทำภารกิจสังหารหมู่ เพียงแต่ยังไม่นึกเอะใจสงสัยใดๆเกี่ยวกับพวกเขาแม้แต่น้อย ผู้ไขปริศนา สิบสาม พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า วันเดียวกับที่แจ็คเก็ตออกสังหารคนในร้านอาหารที่มีภารโรงลึกลับคอยสังเกตการณ์ ชายสวมหมวกกันน็อกคนหนึ่งได้คาดคั้นเอาคำตอบบางอย่างจากชายที่สวมหน้ากากหมู ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีเหล่าคนสวมหน้ากากสัตว์เข้ามาฆ่าเขาหมายเอาชีวิต เพราะเหตุผลบางอย่าง ซึ่งไบเกอร์หรือชายสวมหมวกกันน็อกคนนี้ต้องการที่จะหนีอะไรบางอย่างเพราะความเบื่อหน่าย ตรงจุดนี้เชื่อมโยงกับโทรศัพท์ที่โทรหาแจ็คเก็ตในวันเดียวกันว่ามีคนลาป่วยไปทำงานไม่ได้ ซึ่งก็คือ งานที่สังหารมาเฟียในร้านอาหาร นะ สุดท้ายเขาก็ได้สิ่งที่เขาต้องการ หลังจากที่เค้นข้อมูลจากทั้งชายสวมหน้ากากหมู และชายชาวจีนที่เป็นผู้แอบวางเครือข่ายโทรศัพท์ในเมืองไมอามี่ แต่สุดท้ายก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้ แต่เขาก็พอใจในข้อมูลที่ได้รับมา วันต่อมามีโทรศัพท์ส่งข้อความเสียงมาหาไบเกอร์ในเชิงข่มขู่ว่าลูกค้าไม่ให้อภัยกับความล่าช้าเพียงนิดเดียว ซึ่งเชื่อมโยงกับภารกิจก่อนหน้าของแจ็คเก็ตที่เขาไปทำงานแทนไบเกอร์ที่ร้านอาหาร เพื่อซื้อเวลาให้ตัวเองในการค้นหาความจริง เขาจึงต้องยอมทำภารกิจนี้จนวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ไบเกอร์ก็รู้ว่าเขาจะไปหาข้อมูลที่ว่านี้ได้ที่ไหน และมุ่งหน้าไปยังบริษัทชุมสายโทรศัพท์เพื่อค้นข้อมูลที่ต้องการ ขณะเดียวกันแจ็คเก็ตที่กำลังรับงานสังหารตามปกติ ก็ได้รับสายซ้อนให้รีบมุ่งหน้าไปยังบริษัทชุมสายโทรศัพท์ที่ไบเกอร์กำลังค้นข้อมูลอยู่ เมื่อไปถึงไบเกอร์เกือบจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วแต่แจ็คเก็ตก็เข้ามาขัดขวาง และการต่อสู้ของหมากสองตัวในอุ้งมือของ ฟิฟตี้ เบนซิงก็เริ่มต้นขึ้น ตรงจุดนี้เนื้อเรื่องในภาคแรกเนี่ยจะแยกย่อยออกไปสองทางนะครับ คือเนื้อเรื่องส่วนของแจ็คเก็ตอะที่ฆ่าไบเกอร์ได้อะนะฮะ และไบเกอร์ที่เป็นคนฆ่าแจ็คเก็ต แล้ว มันจะทำไป เอ่อ เขาเรียกว่าไง นำไปสู่ฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับ ในเหตุการณ์นี้เราสามารถคิดได้ว่าในการปะทะครั้งเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับ ก็เหมือน เอ่อ เราจินตนาการว่าถ้าแจ็คเก็ตชนะหรือถ้าไบเกอร์ชนะก็ได้ครับ ก็คือ สองคนนี้สู้กันสามารถชนะได้ทั้งสองคนครับ แต่ผมจะตีเป็นว่าสองคนนี้สู้กันเนี่ย ก็คือสู้กันแล้วก็แยกย้ายกันนะฮะ โอเค ต่อเลยครับ หลังจากการปะทะกับแจ็คเก็ตเสร็จสิ้น ในวันต่อมาไบเกอร์ก็ได้รับข้อความทางโทรศัพท์ที่ขู่เอาชีวิตของเขา เพียงแต่ในคราวนี้เขาไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่าจะไปค้นหาตัวคนบงการได้ที่ไหน เขาได้รีบไปยังสถานที่ลับที่ได้มาทันที ซึ่งหนึ่งในภารโรงคนที่สังเกตการนั้น พอเจอเขาก็รีบหลบไปทันที ซึ่งภายในท่อระบายน้ำแห่งนั้น มีอุปกรณ์โทรศัพท์และหนังหน้ากากสัตว์ต่างๆมากมาย ทำให้รู้ว่าภารโรงทั้งสองคนนั้นเกี่ยวข้องกับการส่งข้อความเสียงไปให้มือสังหารในที่ต่างๆ ถ้าหากในจุดนี้ผู้เล่นสามารถไขปริศนาเก็บตัวอักษรที่ซ่อนอยู่ในเกมได้ครบทั้งหมด ที่เครื่องคอมพิวเตอร์หน้าทางเข้า จะมีช่องใส่รหัส ซึ่งเป็นการรวบรวมตัวอักษรทั้งหมด มาต่อเป็นคำ เราก็จะได้ รหัสในการไขว่า I was born in the ยู เอส เอ เมื่อไขรหัสได้ไบเกอร์ก็ทราบความจริงว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวนี้ก็คือ ห้าสิบ Blessing นั่นเอง ไบเกอร์กลับไปคุยกับสองภารโรง ซึ่งพวกเขาจะทึ่งเล็กน้อยที่ไบเกอร์สามารถไขรหัสและรู้เรื่องราวทั้งหมด และได้เปิดเผยว่า ห้าสิบ Blessing คือองค์กรที่ก่อตั้งโดยเหล่าคนรักชาติ และมีเป้าหมายที่จะสร้างอเมริกาขึ้นมาใหม่ตามจินตนาการเอาไว้ ซึ่งเหล่าสมาชิกก็คือเหล่ามือสังหารที่ออกมาทำภารกิจฆ่าพวกมาเฟียรัสเซียตามใบสั่ง ซึ่งภารโรงสาวได้อ้างว่าพวกเขามีเพื่อนผู้ทรงอำนาจที่สามารถจัดการเรื่องราวเหล่านี้ให้ลุล่วงไปได้ และยังมีแผนอื่นซ่อนอยู่ไว้อีก และต่อให้ไบเกอร์ฆ่าพวกเขาก็ไม่มีประโยชน์ เพราะแผนทุกอย่างได้เริ่มดำเนินการไปแล้ว และไม่มีใครหยุดพวกเขาได้ ไม่ว่าจะฆ่าเหล่าภารโรงทิ้งหรือไม่ก็ตาม ไบเกอร์ก็จะขับมอเตอร์ไซค์ออกไป หลบหนีไปจากไมอามี่ เขารู้ว่าสิ่งที่ได้เจอไปนั้นหนักหนากว่าที่คิดมาก เพราะมันคือองค์กร ห้าสิบ Blessing ทั้งองค์กร เขาจึงหลบหนีออกจากเมืองไมอามี่เพื่อวางแผน แต่ก็สายเกินไป เพราะเขาได้เจอกับสิ่งที่เปลี่ยนเขาไปตลอดกาล โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปเนื้อเรื่องบทที่หนึ่งนะครับ เป็นบทที่มีชื่อว่าจุดเริ่มต้นและการล่านะครับ บทความที่ผมเอามาเนี่ยเป็นบทความจากเว็บ เกมมิ่งด้อส นะฮะ ซึ่งขอขอบคุณ เกมมิ่งด้อส มากเลยนะครับ ซึ่งผมจะทำการแนบลิงก์เว็บของ เกมมิ่งด้อส เอาไว้นะฮะ ซึ่งสามารถเข้าไปหาอ่านบทความที่เกี่ยวกับเกมได้อีกเยอะเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่อง Hotline Miami ทั้งภาคหนึ่งและภาคสองนะครับ ซึ่งมันยังเหลือเนื้อเรื่องอีกเยอะนะฮะ แต่ผมจะทำการจะรีบทำการสรุปให้ฟังกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ซับแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ